สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่าเม็ดเมล็ดทานตะวันงอกเนาะค่ะ อันนี้ก็เอ่อ เมล็ดทานตะวันเนาะค่ะ อ่าพ่อบ้านเพิ่นซื้อมาให้นกเฮาก็สิเอามาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีถ้วยเนาะค่ะแล้วก็เอาไว้ท่า แช่ แล้วก็สิมีซึ่งเนาะค่ะแล้วก็สิมีจานรองซึ่งเวลาเฮาล้างแล้วมันสิน้ำหยดแล้วก็อุ้ยแล้วก็มีฝาปิดหม้อเนาะค่ะก็เวลาเฮาเฮ็ดแล้วก็ปิดไว้อ๋อลืมบอก เอากระดาษทิชชู่ก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าเอาผ้า ขาวที่เฮามีเนาะค่ะมีมีมีอีหยังก็เอาอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็สิมาเริ่มเฮ็ดลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาเม็ดทานตะวันลงไปล้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่ใส่หลายเนาะค่ะใส่ใส่แค่นิด ค่ะล้างเสร็จแล้วที่นี่ก็สิเอาน้ำอุ่นมาแช่ไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำอุ่นเฮาเด้อค่ะเด้อ น้ำอุ่นที่เฮาต้มไว้แล้วให้มันอุ่นๆไว้ ค่ะหนึ่งคืนผ่านไปเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาซ้อนเอาตั้งแต่เม็ด ดีๆมันเนาะค่ะเม็ดอยู่ข้างล่างมันบ่ค่อยดีเนาะ เราก็สิล้างน้ำให้สะอาดเกลี่ยให้เสมอกันเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปเก็บเนาะค่ะเนาะ ค่ะวันที่สองนะคะเนาะวันที่สองก็สิเอามาล้างน้ำให้สะอาดคือเก่าล่ะค่ะแบบน้ำล้างเลย
It'll be all right. I just I Like in the likes of Bali, you know. To say if you go anywhere like in Thailand, you know, I often make.
เนี่ยค่ะวันสุดท้ายนะคะ วันนี้เริ่มเก็บกินได้แล้วค่ะพี่น้องจ้ะ
ค่ะเลิกงานมาก็มานั่งเก็บเม็ดมันออกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปค่ะย้านมันยาวนะคะเก็บเม็ดมันออกเลยก็เลยเก็บแล้วออกก็สิเลยสิมาตัดรากค่ะพี่น้อง
ค่ะเดี๋ยวก็สิเริ่มเก็บเลยเนาะค่ะเนาะเอาออกค่ะเอาออกเอาออกเทค่ะเทค่ะเทค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็สิตัดเอาเนาะค่ะเนาะ เราก็สิตัดเอาแบบนี้เนาะค่ะ เม็ดเพิ่นก็เอาออกก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้ะเอาเม็ดออกเอานี่ออกก่อน ตัดแบบนี้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะเด้อถ้ามาเบิ่งตอนอันเสร็จแล้วเนาะค่ะว่าเพิ่นงามขนาดใด เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ค่ะพี่น้องตัดเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จังไดก็ฝากได้เด้อค่ะฝาก Dang England ได้เด้อค่ะฝากกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ